Cerberus สุนัขยักษ์ที่เฝ้าประตูโลกหลังความตาย ตามตำนาน Greek นั้น Cerberus เป็นสุนัขยักษ์สามหัวในตำนาน เขาเป็นผู้เฝ้าประตูของฮาเดส ซึ่งเป็นเทพแห่งโลกใต้พิภพหรือโลกแห่งความตาย Cerberus มีหน้าที่ป้องกันไม่ให้วิญญาณหนีจากโลกแห่งความตาย หรือไม่ให้มีผู้ใดเดินเข้าไปในอาณาจักรของฮาเดสได้ โดยทั่วไปแล้ว Cerberus ถูกพรรณนาว่าเป็นสัตว์ที่น่ากลัว มีสามหัว และหางที่เป็นงู รวมถึงมีลักษณะที่ดุร้าย Cerberus ปรากฏในหลาย ๆ ตำนาน Greek โดยเฉพาะในเรื่องของ Hercules ที่หนึ่งในภารกิจของเขาก็คือการนำ Cerberus ออกจากโลกแห่งความตายนั่นเองครับ ตำนานนี้ได้บอกว่า Hercules สามารถจับ Cerberus และพาเขากลับมาที่โลกมนุษย์ได้ โดยที่ไม่มีการทำร้ายสัตว์ประหลาดตัวนี้ และถึงแม้ว่าตำนาน Cerberus จะมาจาก Greek โบราณ แต่ตัว Cerberus ยังคงมีบทบาทในวัฒนธรรมปัจจุบัน เช่น ในหนังสือภาพยนตร์และวิดีโอเกม เช่นในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์และเพอร์ซี่แจ็กสัน Cerberus ยังคงถูกนำเสนอว่าเป็นสัญลักษณ์ของการคุ้มครองจากสิ่งที่อยู่หลังความตาย และเป็นผู้พิทักษ์ที่ไม่มีใครสามารถหลบหนีจากเขาได้ Cerberus ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความตาย และโลกใต้พิภพในตำนาน Greek เท่านั้น แต่ยังเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมต่างๆ ที่สะท้อนถึงความยากลำบากในการหลบหนีจากการตาย ถ้าหากว่าในโลกนี้ Cerberus มีชีวิตจริงๆ คุณคิดว่าเราจะสามารถหลบหนีจากการตายได้หรือไม่